ห้า สาเหตุที่ทำให้ท่านเป็นผื่นคัน โดยคนส่วนใหญ่นึกไม่ถึงครับ น่ากลัวมากครับสำหรับผื่นคันครับ ถ้าใครเคยเป็นนะครับ ขึ้นมาเป็นปื้นแดงๆนะครับ บางคนนี่ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยโอ้โห ทุกข์ทรมานมาก ยิ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนแล้วไม่มียานะครับ โอ้โห งานงอกเลยนะครับ เกากันทั้งคืน สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่อง ห้า สาเหตุที่ทำให้ท่านเป็นผื่นคัน โดยคนส่วนใหญ่นึกไม่ถึงครับ โอ้โห วันนี้ครับน่ากลัวมากครับสำหรับผื่นคันนะครับ ถ้าใครเคยเป็นนะครับ ขึ้นมาเป็นปื้นแดงๆนะครับ บางคนนี่ใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะครับโอ้โห ทุกข์ทรมานมาก ยิ่งถ้าเป็นตอนกลางคืนแล้วไม่มียานะครับ โอ้โห งานงอกเลยนะครับ เกากันทั้งคืนนะครับ วันนี้มาดูกันครับว่า ห้า สาเหตุที่คนส่วนใหญ่นึกไม่ถึงมีอะไรบ้างครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งครับ ขอบคุณครับ ก่อนที่จะมาดู ห้า สาเหตุนี้ครับ ใครรีบ ใครมีเวลาน้อย ไปดูช่วง สาม นาทีสุดท้ายก่อนครับ สรุปไปให้ครบทุกอย่างภายใน สาม นาทีนะครับ แต่ถ้าใครมีเวลาครับ เราฟังเรื่องนี้ไปพร้อมกันเลยครับ สำหรับผื่นคันหรือว่าทางการแพทย์เราเรียกว่า urticaria นะครับ เป็นผื่นแพ้ผื่นคันนะครับ มีลักษณะเนี่ยมันจะเป็นปื้นนะครับ บางคนเนี่ยก็มีขนาดใหญ่ บางคนก็มีขนาดเล็กนะครับ มันเป็นได้ตั้งแต่ขนาดปลายดินสอนะครับ ถึงใหญ่ขนาดเป็นจานเลยก็ได้ คือเป็นผื่นที่ใหญ่เท่ากับจานนะครับ โอ้โห น่ากลัวมากนะครับ แล้วยิ่งเกา มันยิ่งลุกลามยืดขยายไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งผื่นพวกนี้นะครับ มีหลายสาเหตุครับ และ ห้า สาเหตุนี้เป็นสาเหตุที่ท่านอาจจะนึกไม่ถึงเลยครับ สาเหตุแรกเลยครับ สาเหตุที่หนึ่งก็คือ อาหารครับ หรือเรียกว่า food urticaria หรือว่าสาเหตุที่เกิดจากอาหารนั่นเองนะครับ อาหารโดยส่วนใหญ่นะครับที่มักพบนะครับก็จะเป็นอาหารทะเล หรือบางคนก็จะเป็นไข่ หรืออาหารอะไรก็ได้อาจจะเป็นถั่วเนี่ยก็พบเยอะนะครับ ก็พบได้หลากหลายนะครับ ซึ่ง หลักการเนี่ยก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทานอาหารพวกนี้แล้วอยู่ดีมีผื่นขึ้นตามตัวนะครับ มันจะไปขึ้นที่หลังที่หน้าที่คอที่แขนที่ขา ได้หมดนะครับไม่มีเขาเรียกว่าข้อห้ามสามารถขึ้นได้ทั้งตัว ถ้าท่านกินอะไรแล้วผื่นขึ้นทุกครั้งให้ท่านนึกว่าอันนี้แหละมันน่าจะเป็นสาเหตุของผื่นคันของท่าน คราวนี้แล้วจะทดสอบได้อย่างไร อันนี้ไม่ยากครับ จะทดสอบได้อย่างไรก็คือเพียงแค่ถ้าท่านสงสัยอาหารตรงนี้เช่นท่านกินอาหารทะเลเนี่ยแล้วเป็นตลอดเลย ให้ท่านลองเลิกทานอาหารทะเลไปสักประมาณหนึ่งสัปดาห์ ไม่ทานเลยนะครับ ถ้าท่านหายดีนะครับยังไม่ได้บอกว่าไม่ใช่หรือใช่นะครับ ถ้าท่านหายดีให้ท่านลองกลับไปกินอาหารทะเลใหม่ที่ท่านคิดว่าท่านแพ้น่ะ ท่านกินปุ๊บแล้วผื่นขึ้นมาอย่างนี้ถึงจะใช่นะครับ แต่ถ้าท่านกลับมากินปุ๊บแล้วไม่ขึ้น แปลว่าตัวนี้อาจจะไม่ใช่นะครับ แถมต้องบอกอย่างนี้ครับ ไอ้ผื่นแพ้เนี่ยนะครับ มันร้ายกาจครับ ยังไงครับ คือ สมมุติว่าโดยปกติอ่ะเวลาเรากินอาหารเข้าไปอ่ะถ้าแพ้แล้วมันควรจะมีผื่นขึ้นมาเลยใช่ไหมครับแต่ว่าผื่นแพ้พวกนี้นะครับมันไม่ยอมขึ้นครับเวลาเราทานเข้าไปเนี่ยบางทีครับอาจจะเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมงหรือบางทีอ่ะห้าชั่วโมงสิบชั่วโมงเนี่ยกว่าผื่นจะขึ้นอันนี้เนี่ยโอ้โหทำให้เรายากลำบากมากเลยในการกะเกณฑ์ว่าเฮ้ยจริงๆมันเกิดจากอาหารหรือมันเกิดจากอย่างอื่นครับและนี่ก็คืออย่างแรกครับก็คืออาหารนั่นเองครับเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดผื่นแพ้โดยที่คนส่วนใหญ่นึกไม่ถึงครับมาต่อกันที่ข้อที่สองครับสาเหตุของผื่นแพ้ที่คนส่วนใหญ่มักไม่รู้ก็คือการออกไปนอกบ้านครับงงสิครับการออกไปนอกบ้านคืออะไรก็คือหมายถึงว่าขณะที่เราออกไปนอกบ้านเนี่ยเราไปโดนอะไรก็ไม่รู้ครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเช่นโดนแมลงนะครับโดนแมลงสัตว์กัดต่อยโดยไม่รู้ตัวนะครับหรืออาจจะโดนสารต่างๆเช่นบางท่านเนี่ยอาจจะแพ้ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับแพ้ฝุ่นแพ้ฝุ่นอะไรเงี้ยเวลาช่วงไหน พี เอ็ม สองจุดห้า สูงเนี่ยผื่นขึ้นทั้งตัวมีนะครับมีเยอะเลยนะครับและยังไม่พอครับในบางรายครับแพ้อากาศร้อนนะครับแพ้อากาศเย็นแพ้อากาศแห้งอากาศต่างๆเนี่ยถามว่าโดยตัวมันเองเนี่ยไม่ได้ทำให้เป็นผื่นภูมิแพ้หรืออะไรพวกนี้หรอกครับ เพียงแต่ว่าการที่เราโดนอากาศร้อนมากหนาวมากแห้งมากนะครับพวกนี้จะกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยเขาเรียกว่ามี sensitivity หรือไวต่อการสัมผัสต่อสิ่งต่างๆมากขึ้นเมื่อเราไวต่อสิ่งสัมผัสต่างๆมากขึ้นมันก็มีโอกาสที่จะแพ้สิ่งต่างๆได้ง่ายขึ้นครับและนี่ก็คือสาเหตุข้อที่สองครับก็คือการออกไปข้างนอกแล้วโดนแมลงสัตว์กัดต่อยนะครับหรือโดนมลภาวะเช่นฝุ่นต่างๆหรือว่าโดนแสงอาทิตย์ที่รุนแรงเกินไปอากาศที่หนาวเย็นเกินไปหรืออากาศที่แห้งเกินไปก็สามารถทำให้ท่านเกิดผื่นแพ้ตามลำตัวได้นะครับและนี่ก็คือข้อที่สองครับ มาต่อกันที่ข้อที่สามครับข้อที่สามเนี่ยผื่นแพ้เนี่ยครับสามารถเกิดได้จากโรคประจำตัวครับข้อที่สามนี่ก็คือโรคประจำตัวก็ต้องบอกว่าโรคประจำตัวหลายๆอย่างเนี่ยสามารถที่จะทำให้เกิดผื่นขึ้นตามลำตัวได้นะครับก็มีหลากหลายเลยนะครับก็อาจจะมีโรคมะเร็งหลายๆอันเนี่ยก็ทำให้เกิดผื่นขึ้นตามลำตัวได้นะครับเช่นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองเป็นต้นนะครับหรือว่าโรคของต่อมไทรอยด์เนี่ยก็สามารถที่จะทำให้เกิดผื่นแพ้ตามลำตัวได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็พบได้เรื่อยๆนะครับ หรือเป็นกลุ่มพวก ผู้ที่ติดเชื้อ เอช ไอ วี นะครับก็อาจจะเกิดผื่นแพ้ขึ้นตามลำตัวได้อันนี้ก็พบได้บ่อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เป็นผื่นแพ้เนี่ยบางทีเราก็ต้องมาดูว่าเออเรามีโรคประจำตัวอะไรบ้างหรือเปล่าและถ้าโรคประจำตัวนั้นสามารถรักษาได้หรือทำให้มันทุเลาลงได้อาการผื่นแพ้พวกนี้ก็จะหายไปครับก็พวกนี้ถ้าเป็นเนี่ยควรจะรีบรักษาเพราะอย่างนี้ครับการเป็นผื่นแพ้เนี่ยนะครับถ้าเราเป็นน้อยกว่าหกสัปดาห์เนี่ยเขาเรียกว่าอ่าเป็นแบบ acute หรือว่าเป็นแบบฉับพลันแต่ถ้าเป็นแบบมากกว่าหกสัปดาห์เนี่ยก็เรียกเป็นแบบ chronic หรือว่าเป็นแบบเรื้อรัง เมื่อไหร่ก็ตามที่มากกว่า หก สัปดาห์เนี่ยโอกาสที่จะรักษาให้หายขาดเนี่ยก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ารีบเป็นรีบรักษาก็รีบหายครับและนี่ก็คือข้อที่สามครับโรคประจำตัวครับมาต่อกันที่ข้อที่สี่ครับข้อที่สี่ที่เป็นสาเหตุให้เกิดผื่นคันนะครับก็คือการออกกำลังกายครับบอกเฮ้ยการออกกำลังกายทำให้เกิดผื่นคันได้เหรอบอกว่าทำให้เกิดผื่นคันได้ครับถามว่าทำไมการออกกำลังกายทำให้เกิดผื่นคันนะครับ เหงื่อหรือเปล่าบอกไม่ใช่ครับต้องบอกอย่างนี้ครับโดยปกติเนี่ยการออกกำลังกายเช่นการวิ่งหรือการเล่น weight training เนี่ยร่างกายจะหลั่งสารเอนโดรฟินออกมานะครับแล้วก็จะมีพวกกลุ่มของสารอะซิทิลโคลีนนะครับสารพวกนี้เนี่ยก็จะหลั่งออกมามากถ้าเกิดสารพวกนี้หลั่งออกมามากจนเกินไปมันจะแทรกซึมออกมาตามผิวหนังของเราและทำให้เราเกิดอาการแพ้หรือเกิดอาการคันได้พวกสารอะซิทิลโคลีนสามารถช่วยยับยั้งการถูกทำลายของเซลล์หลังออกกำลังกายได้คือร่างกายเราสร้างสารนี้ขึ้นมาเพื่อหลังจากเราออกกำลังกายปุ๊บเนี่ยเซลล์บางส่วนเราจะโดนทำลายเช่นเซลล์กล้ามเนื้อเป็นต้นสารอะซิทิลโคลีนเนี่ยเขาจะไปเขาเรียกว่าป้องกันการโดนทำลายของมันแต่พอมันออกมามากเกินไปปุ๊บมันซึมออกมาตามผิวหนังเราเลยครับและสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอออกมาตามผิวหนังปุ๊บเราเกิดอาการคันตามผิวหนังครับและนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้ท่านเกิดอาการคันหลังออกกำลังกายอย่างหนักครับหรือว่าเขาเรียกว่ามีเอนโดรฟินหลั่งมากแล้วก็มีอะซิทิลโคลีนเนี่ยออกมาเยอะครับและนี่ก็คือสาเหตุข้อที่สี่ครับ มาดูสาเหตุข้อที่ห้าครับสาเหตุข้อที่ห้าก็คือเรื่องของ emotional stress หรืออารมณ์เครียดนั่นเองครับก็ต้องบอกว่าอารมณ์เครียดเนี่ยทำให้เราเกิดปัญหาได้หลายๆอย่างเลยและสามารถทำให้เกิดผื่นคันได้ด้วยนะซึ่งแบบโอ้โหเหลือเชื่อเนาะแต่ว่ามันก็เกิดได้ถามว่าทำไมมันถึงเกิดได้ครับก็เพราะว่าอารมณ์เครียดเนี่ยนะครับจะกระตุ้นให้ร่างกายหลั่งสารที่เขาเรียกว่าฮิสตามีนนะครับฮิสตามีนเนี่ยพอหลั่งออกมาปุ๊บเนี่ยร่างกายเนี่ยก็จะเกิดอาการคันอาการผื่นนะครับบางครั้งเนี่ยก็เกิดอาการที่แบบหายใจไม่ออกนะครับหอบเหนื่อยโหมีมากมายหลายสาเหตุนะครับเรื่องอาการจากอาการเครียดเนี่ยนะครับเพราะทำให้ฮิสตามีนหลั่งถามบอกว่าเด็กเป็นได้ไหมบอกเด็กก็พบได้นะครับอาการเครียดเนี่ยคือมีวิจัยเลยบอกว่าเด็กบางคนเนี่ยเคยพบว่าเด็กที่ลงไปร้องดิ้นกับพื้นจะเอานู่นเอานี่เนี่ยเขาจะเกิดความเครียดใช่ไหมครับมีผื่นขึ้นตามตัวเลยนะครับอันนี้ก็เขาเรียกว่าผื่นจาก stress หรือพวกกลุ่ม stress urticaria นะครับอันนี้ก็นานๆก็พบไม่ได้นานๆอ่ะก็พบได้เรื่อยๆนะครับสำหรับเรื่องของผื่นที่เกิดจากความเครียดนะครับซึ่งความเครียดเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับทั้งงานหนักทั้งเครียดเรื่องเงินทั้งโอเยอะแยะนอนน้อยก็ทำให้ผื่นขึ้นเพราะเกิดความเครียดแล้วก็ร่างกายก็หลั่งสารฮิสตามีนเพราะฉะนั้นเนี่ยการดูแลสุขภาพให้ดีนอนให้เพียงพอควบคุมความเครียดให้อยู่ในเกณฑ์ที่เราแบบเฮ้ยพอไหว มันก็จะทำให้อาการต่างๆเนี่ยลดลงครับ และนี่ก็คือข้อที่ห้าครับ ผื่นที่เกิดจากความเครียดครับ ครับ คราวนี้ก็จะมาสรุปกันนะครับว่า ห้า ข้อหรือ ห้า สาเหตุทั้งหมดที่ทำให้เกิดผื่นคันนะครับ โดยคนส่วนใหญ่เนี่ยมักคิดไม่ถึงมีอะไรบ้างครับ ข้อแรกครับ อาหารครับ อาหารมีหลากหลายนะครับ อาหารทะเล ถั่วต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นผลเบอร์รี่เนี่ยบางคนก็แพ้นะครับ โอ้มีมากมายเลยอาหารเนี่ยสามารถแพ้ได้หมด นมบางคนก็แพ้นะครับ ก็ต้องไปลองดูว่าเออเราแพ้อะไร แล้วถ้าเกิดเราคิดว่าเราแพ้เนี่ยเราลองหยุดดูสักสัปดาห์หนึ่ง แล้วลองกลับมาทานใหม่ เออถ้ากลับมาทานใหม่แล้วมันไม่เป็น แปลว่ามันไม่น่าจะใช่ตัวนี้ แต่ถ้ากลับมาทานใหม่แล้วเป็น แปลว่าเอ้ยจับโจรได้แล้ว ใช่แน่นอน ไอ้นี่แหละที่ทำให้เราแพ้นะครับ และนี่เขาเรียกว่า food urticaria หรือผื่นแพ้จากอาหารครับ มาต่อกันที่ข้อที่สองครับ ข้อที่สองก็คือจากการออกไปข้างนอกและสัมผัสมลพิษครับ ก็อย่างที่บอกครับ เวลาเราออกไปนอกบ้านเนี่ยนะครับ บางทีเราก็จะไปสัมผัสมลพิษ พี เอ็ม สองจุดห้า บ้างนะครับ หรือว่าไปโดนแมลงสัตว์กัดต่อยโดยไม่รู้ตัวบ้าง หรือบางทีก็ไปโดนแดดร้อนจัดบ้าง ไปโดนอากาศหนาวจัดบ้าง อากาศแห้งบ้าง ซึ่งทำให้ร่างกายเนี่ยมีภาวะไวต่อสารต่างๆมาก ซึ่งก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดผื่นคันตามตัวต่างๆ และนี่ก็คือข้อที่สองครับ มาต่อกันที่ข้อที่สามครับ ข้อที่สามก็คือโรคประจำตัวต่างๆครับ โรคประจำตัวหลายๆอย่างนะครับ หรือว่าโรคที่เป็นเรื้อรังก็สามารถทำให้เกิดผื่นคันได้นะครับ เช่น เอส แอล อี เป็นต้น หรือก็โรคของพุ่มพวงนะครับ เขาเรียกโรคพุ่มพวงก็คือโรค เอส แอล อี เนี่ยก็ทำให้เกิดผื่นได้นะครับ โรคไทรอยด์นะครับ โรคมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะครับ ก็ทำให้เกิดผื่นคันได้ เอช ไอ วี นะครับ ก็สามารถทำให้เกิดผื่นคันได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเราสามารถควบคุมอาการของโรคพวกนี้ได้ดีเนี่ย อาการผื่นก็จะลดลงครับ และนี่ก็คือข้อที่สามครับ มาต่อกันที่ข้อที่สี่ครับ ข้อที่สี่ก็คือการออกกำลังกายครับ การออกกำลังกายเนี่ยทำให้สารอะซิทิลโคลีนหลั่งออกมานะครับ เพื่อป้องกันการ เซลล์โดนทำลายนะครับ ป้องกัน cell damage นะครับ เวลาเราออกกำลังกายเนี่ย เซลล์กล้ามเนื้อหรืออะไรเนี่ย ก็จะมีการบาดเจ็บใช่ไหมครับ อะซิทิลโคลีนเนี่ยหลั่งมาเพื่อป้องกัน แต่เผอิญบางทีมันหลั่งมามากเกินไปนะครับ หลั่งมามากเกินไปปุ๊บมันซึมออกมาทางผิวหนัง ซึ่งหลังจากซึมออกผิวหนังเนี่ยมันทำให้เราเกิดอาการแพ้ตามร่างกายได้นะครับ ก็ทำให้เกิดผื่นคันเป็นปื้นเลยนะครับ ยิ่งเกายิ่งมันยิ่งคันนะครับ อันนี้ก็คือสาเหตุข้อที่สี่ครับ และต่อไปครับสาเหตุข้อสุดท้ายครับ สาเหตุข้อที่ห้าก็คือความเครียดครับ เมื่อท่านเครียดมากนะครับ หรือว่ามีภาวะที่แบบ ไม่สบายกายไม่สบายใจนะครับ จะทำให้ฮิสตามีนหลั่งเยอะในร่างกาย และสารฮิสตามีนนี่แหละครับ เป็นตัวการสำคัญเลยครับ ที่ทำให้ท่านเกิดผื่นแพ้ บริเวณลำตัวบริเวณหน้าบริเวณแขนขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถควบคุมความเครียดได้อาการผื่นก็จะลดลงครับและนี่ก็คือห้าอย่างที่เป็นสาเหตุของผื่นคันที่คนทั่วไปมักนึกไม่ถึงครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท็อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า เจ็ดสิบ ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ